เดินครับเดินเดิน จับคู่ครับรอบนี้ให้วาดใบหูครับหมายเลขหกใบหูของเพื่อนครับ เอออย่าวาดแบบการ์ตูนมาเลขหกอย่างเดียวนะ นับหนึ่ง สอง สาม รอบนี้ไม่ต้องเดิน รอบนี้ให้ทุกคนลองลองนะ บางคนแม่มาบางคนแม่ไม่ได้มาเราอยู่กับแม่มาตั้งนานจนอายุเท่านี้แล้ว เคยสังเกตใบหน้าแม่ของตัวเองจริงๆจังๆไหมครับ ลองวาดหน้าแม่ของตัวเองใครที่แม่อยู่นี่โชคดีไปแต่ไม่แน่นะครับคุณแม่ครับถึงแม้คุณแม่อาจจะให้ให้ใบหน้าลูกเห็นนะครับแต่ใบหน้าคุณแม่อาจจะผิดเพี้ยนไปก็ได้นะครับ หรือใครยังจำใบหน้าแม่ตัวเองได้ก็ วาดให้ดีที่สุด
ลมหายใจของแม่ รักที่เที่ยงแท้ลูกแม่ดังลมหายใจ
ลูกกูจะพาเขาไปตังนี่แหละ ขยับไปขยับมานี่แหละ
ไม่
ดูจากมือลูกสาวบ้าง
โอ้โหลูกสาวว่า สุภัตราใช่ไหมอันนี้ตุ๊กตาบาร์บี้แล้วดูแม่เขาเฮ้ยเดี๋ยวแกมีแม่คนเดียวกันมาวันนี้ ไอ้ถือถือถือ
ทำไมมันเหมือนกันเลยเลยครับ
ตุ๊กตาถือถือเอาจริงถือนะครับ
ครับ
เหมือนเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาล่อวาดวงกลมเลยนะครับ ชูหน่อยชูหน่อย โอ้โหอ่าลูกตาเหมือนลูกตาเหมือนแต่ประธานโทษนั้นจมูกแม่หรืออะไรครับคุณขันชัยครับโอ้โหแต่ก็สวยก็สวยเอาตบมือกับคู่ที่สองครับ แม่คุณลูกขึ้นสู่บนคันนานะครับ แคทวอล์กไม่มีนะครับ อ่ะคุณลูกคล้องแขนแม่ไว้คุณลูกคล้องแขนแม่ไว้ครับ เออ คุณแม่โชว์หน่อยครับเหมือนไหมครับ เดี๋ยวกรรมการจะตัดสินว่าคู่ไหนเหมือนที่สุดครับ โอ้นี่ว่า เหมือนแล้วใช่ไหมครับ โอ้นะฮะแม่ชูหน่อยโชว์หน่อยครับ โอ้โห มองตาสายตากระจ้องมองกันรู้สึกเสียวซ่าหัวใจแต่ว่ารักฉันก็ไม่รักแต่ว่าหลงฉันก็ไม่หลงแล้วฉันจะอดโอ้เธอไม่ได้ เธอชนะวิไล เธอชนะวิไลเมื่อดอกไม้คุณแม่ทำคุณแม่ทำตามองตาสายตากระจ้องมองกันรู้สึกเสียวซ่าหัวใจแต่ว่ารักฉันก็ไม่รักแต่ว่าหลงฉันก็ไม่หลงแล้วฉันจะอดโอ้เธอไม่ได้ เธอชนะวิไล เธอชนะวิไลเมื่อดอกไม้เธอถือมาเมื่อดอกไม้เธอถือมา ตามองตาสายตากระจ้องมองกันรู้สึกเสียวซ่าหัวใจแต่ว่ารักฉันก็ไม่รักแต่ว่าหลงฉันก็ไม่หลงแล้วฉันจะอดโอ้เธอไม่ได้เอาแล้วคุณลูกเริ่มอายแม่แล้วนะครับคุณแม่เต็มที่แล้ว เมื่อดอกไม้เธอถือมาเมื่อดอกไม้เธอ
ค่ะสำหรับครอบครัวในฝันนะคะ ของกลุ่มดิฉันนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากหรอกค่ะ มีแค่หัวข้อเล็กๆ ไม่กี่หัวข้อละค่ะ ครอบครัวที่สมบูรณ์แบบนะคะ คือมีคุณพ่อคุณแม่ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคุณทวดนะคะ ที่เข้าใจ
บางคนก็ไม่มีคุณพ่อ บางคนก็ไม่มีคุณแม่ แต่วันนี้เป็นวันแม่ เป็นวันที่พวกเรารวมกันเพื่อสำนึกบุญคุณแก่พ่อแม่ ถ้าเราอยู่ที่บ้านก็คงจะร้อยมาลัยไปกราบคุณแม่ แต่ถ้าอยู่ที่นี่ เราไม่มีโอกาสได้ออกไปหาคุณแม่ มีแต่คุณแม่ได้มาหาเรา หลายๆคนก็คงจะน้อยใจที่ว่า ทำไมวันนี้แม่ไม่มา ทำไมแม่มาไม่ได้ แต่สำหรับคนที่มา ก็ดีใจก็ซึ้งใจที่วันนี้แม่มา ก็ขอทำหน้าที่ของลูกให้ดีที่สุด
สมาชิกในครอบครัวไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดทุกชนิด ห้า ไม่อยากให้บิดามารดาทะเลาะกัน หก บิดามารดาควรเป็นต้นแบบที่ดีแก่ลูก เจ็ด สมาชิกในครอบครัวให้เวลาซึ่งกันและกัน
ครับผม
ครอบครัวในฝันของดิฉันนะคะ ก็คือหนึ่งค่ะ มีเวลาให้กันและกันค่ะ กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันค่ะ ไม่ทะเลาะกัน ใช้เหตุผลตัดสินปัญหาค่ะ รักครอบรักครอบครัว ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดค่ะ แม่จ๋าแม่ของหนูคอยเฝ้าดูอยู่ทุกที่ ถึงแม้จะโดนตีทุกนาทีก็รักแม่ แม้แม่เลี้ยงลูกน้อย และเฝ้าคอยยามลูกป่วย ลูกนั้นก็จะช่วยยามแม่ป่วยทุกวันคืนค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้โห มีกรอนทิ้งท้าย ครับ เอาวางไว้ก่อนภาษาไทยนะครับ ฝึกฝึก
ค่ะครอบครัวในฝันก็จะมีเวลาว่างให้แก่ครอบครัวไม่ประหยัดไม่ฟุ่มเฟือย ครอบครัวมีความอบอุ่นรับประทานอาหารพร้อมหน้าพร้อมตากัน ใช้ความมีความเข้าใจใช้เหตุผลช่วยเหลือซึ่งกันและกันมีความกตัญญูมีรายรับรายจ่ายแก่ครอบครัวมีความซื่อสัตย์
พ่อแม่นะคะไม่ควรจะทะเลาะกันเอง ถ้ามีปัญหาก็ควรปรึกษากัน เมื่อหรือเมื่อลูกมีปัญหาก็สามารถปรึกษาได้ทุกเรื่องนะคะ โดยให้เหตุผลนะคะว่าอะไรควรอะไรไม่ควร ส่วนเวลาว่างนะคะแล้วก็ก็ควรไปทำบุญตักบาตรหรือหากิจกรรม ทำร่วมกันนะคะ อย่าปล่อยให้เวลาผ่านเลยไป โดยไม่มีอะไรเกิดขึ้นระหว่างในครอบครัวค่ะค่ะ
อยากมีพ่อแม่ที่ดีครับ ดูแลเอาใจใส่กันครับ พ่อแม่ที่ไม่ยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขครับ คนจนผู้ยิ่งใหญ่หัวใจไม่เคยลืมแม่ครับ
อะไรนะอะไรนะ
การ การบอกรักแม่นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นวันแม่ ไม่ว่าอยู่กับแม่วันไหนก็สามารถบอกรักแม่ได้ แม่ ถึงผมจะไม่ดีแต่ผมรักแม่นะครับ
อยากให้ครอบครัวมีแต่ความสุขครับ พ่อพ่อแม่ให้ความอบอุ่น ขอให้ คุณแม่ มีความสุข
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อีตอนเขียนนี่มันบรรทัดเดียวกันไหมครับ มันอ่านบรรทัดนี้แล้วไปอ่านบรรทัดต่อไปใช่ไหมครับ เอออ่านไปอ่านไป
อยากให้มีแต่ความรักครับ
ดู ที่สำคัญคือวันนี้ แสดงว่าความฝันเราเนี่ยมันเหมือนกันคล้ายกัน วันนี้ตัวเราเองครอบครัวอาจจะไม่สมบูรณ์แบบแต่วันข้างหน้าถามว่าเราก็ต้องเติบโตเราต้องมีครอบครัว แล้วเราจะสร้างครอบครัวอย่างในฝันที่เราจะทำไหมครับ คิดว่าทำได้ไหม ทุกคนต้องทำได้เพราะอะไร ถ้าเราทำไม่ได้เราจะไม่คิดอย่างนี้จะไม่ฝันอย่างนี้แล้วเราก็รู้แล้วว่าประสบการณ์ที่ผ่านมาครอบครัวเราเนี่ยไม่สมบูรณ์แบบเพราะอะไร แต่ต่อไปเนี่ยเราก็คือผู้ใหญ่ในวันข้างหน้า เราจะสร้างครอบครัวก็ต้องสร้างแบบตามที่เราฝันให้ได้ให้เป็นจริงสภาพแวดล้อมอาจจะมีส่วนหนึ่งที่ทำให้ครอบครัวเราไม่ได้ตามนะตามใจฝันเราแต่สิ่งหนึ่งก็คือสิ่งที่ชอบนะชอบ เราเขียนคล้ายคลึงกันนะครับก็คือความสุขอะความสุขในครอบครัว ผู้หญิงผู้หญิงเรา เออเออ
เปิดปฏิ
คุณแม่ใครจะช่วยกันนะครับคุณแม่ คุณแม่ช่วยแล้วคุณแม่ เอาแล้ว คุณลูกคุณลูกผู้ชายคุณลูกผู้หญิง คุณลูกผู้หญิงแล้ว ผู้ชายแล้วลูกผู้ชาย ชายแล้วผู้ชาย เร็วเร็ว ผมทำงานคุณจะไม่ออกแล้ว เอาเลยคุณแม่หาตัวแทน หมดรอบ